ส่งมา เออ อ้าว รางวัล เออ เอาเก็บ เก็บไปดิ สูง เออ สวยนะครับ สวยนะครับ โอ้ยเนาะ เกินไปเลย สวัสดีครับ มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างน้อยมิ่งมงคลนะครับผม มาแล้ว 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 อึส อู้ อึส อึส เฮ้ย ได้แล้ว มันเล่นเนี่ย เอ้ย ไปไหน ไปไหน ไปไหนครับ มาพี่ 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 มาหาพ่อ มา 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 เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว มา มา เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว เล่น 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 เอา เอา ไปแล้วครับ เดินไปแล้ว เดินไปแล้ว โอ้โห ปาด เชือกเนี่ย ผู้ใดมาเฮ็ดหยังอยู่นี่นี่ ยองยอง หาแนวเล่น <laughs> นี่ เด็กอ้วน นี่คุณตาใส่กระดิ่งเข้าไป ดังตามตัวง่าย เอาสวม เออ เอา นิ่ง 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 เอา นิ่ง นิ่ง เออ นิ่ง จำ เอาเสียงเร็วๆ เนี่ย เอา เสียงดิ อัพ เสียงไง เงี้ยว ดีๆ เงี้ยว ดีๆ แต่เสียงแต่เงี้ยว เงี้ยว นั่งลง นั่งลงมัน นั่งลงดิ เอา นั่งลงแล้ว โอ้โห เออ จาม เฮ้ย เจ็บไหม เจ็บไหม เจ็บ เจ็บไหม สูง สูง เออ จาม อ้าว โอเค เจ็บเก่งแล้ว แน่ เปียเลยบาดนี้ โอ้โห เปียเลย มาเก็บมา เก็บไหมพ่อ เก็บ เก็บมา เก็บ เออ จาม จาม เดี๋ยว บอกก่อน อุ้ย นี่ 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 เก็บ เออ อื้อหือ แซ่บ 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 แซ่บมาก เก็บมาดิ เก็บมา เก็บ เออ เดี๋ยวแป๊บนึง ปอกก่อน ปอกก่อน แป๊บนึง เอาเก็บมาใหม่เร็ว เก็บไปดิ ดูไหม เก็บสูง เออ จำ เอา เก็บมา เก็บไปดิ สูง เออ โอ้โห เอา เอาเก็บ เก็บ เก็บมา เก็บ ดู ดูแม่ เก็บ สูง เก็บมา เก็บ สูงมา เก็บ เก็บมา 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 มา มา เฮ้ย เฮ้ย ดูครับ ดูครับ เก็บมานี่เร็ว เก็บมา แมว เก็บไหมแม่ เออ เออ เก็บ มา มา เออ เก่งมาก เก่งมาก เออ มา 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 เก็บ เก็บมา เก็บมาดิ เอา เอา คึกอีหยังล่ะบัดนี้ คึกมาก เก็บมา เก็บมา เว้ย อย่าไปกัด เก็บมา เออ เออ มา ส่งมา เออ อ้าว รางวัล เออ เอาเก็บ เก็บไปดิ สูง เออ เอาเก็บมา เก็บ ดีๆ เก็บ เออ เก่งแท้วะ เด็กน้อย เอาเก็บ สูง เออ เออ เก่ง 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 เอาเก็บ ดู ดูแม่ เก็บ สูง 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 พี่ สูง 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 เออ เก่งมาก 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 เอาอีกพ่อ อุ้ย เก็บอีก โอ้ <laughs> เดี๋ยว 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 แกะห่อหนมก่อน แกะห่อหนมก่อน เอานั่งลงก่อน นั่งลงให้ดีก่อน นั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลงดี พับเพียบลงก่อน โอ้โห เดี๋ยว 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 พ่อแกะนี่ก่อน แป๊บนึง แป๊บนึง แกะก่อน พ่อแกะก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ หมด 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 เอา มา เอาเก็บมาใหม่เร็ว เก็บไปดิ สูง เออ เนี่ย เก็บกินก่อน เก็บมา เก็บใหม่มา เก็บ เออ ส่งมา เออ เก่ง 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 เอาถือ ถือ ถือมา ถือดิ ถือ เออ ถือ ถือมา ถือดิ ถือ เออ ถือ ถือมา ถือมา มา มา พี่ ถือมา ถือ เออ ถือ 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 สูง สูงอีก สูง โอ้ย เบิดแฮงแล้วครับ เบิดแฮงแล้วพ่อ โอ้ยเนาะ มา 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 ไปแล้ว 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 กลับคืนแล้ว กลับคืนแล้ว เฮ้ย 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 สวยนะครับ สวยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเนาะ แล่นไปแล่นมา เข้าเต้าอีกเด้นี่ กินนำเลยครับ กินนำเลยครับแม่ครับ กินหญ้านำเลยครับ เออ อ้าว เก่ง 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 เก่งมาก เก่งมาก เออ เก่งมาก เก่งมากลูกพ่อ อ้าว เก่ง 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 เก่งมาก โอ้โห ดูตา ดูตา แต่ช่าง เป็นแต่ตีตูด เป็นตาชั่งครับ ใส่งากระเด็น กลัวมาก แหลมแล้วก็กลัวกระเด็นครับ สูง จุ๊บแม่ๆ หน่อย เอาเสียงจุ๊บ จุ๊บ เสียง เสียงนำ เสียง เออ จุ๊บ เสียงให้ดี เสียง เออ จุ๊บแม่ๆ เนาะ เอาจุ๊บใหม่ จุ๊บใหม่ จุ๊บใหม่ จุ๊บไปดิ เสียงดังด้วย จุ๊บ เสียง จุ๊บ เสียงให้ดี เออ เอา โอ้ย เก่งครับ จุ๊บแม่ครับ จุ๊บแม่ เอาจุ๊บใหม่ จุ๊บใหม่ จุ๊บแม่ใหม่ จุ๊บแม่ จุ๊บดิ จุ๊บดิ เออ โอ้ย เสียงจุ๊บแม่ ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากดซับสไครบ์นะครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ